Qfresh รอบนี้เนี่ยสินค้าพิเศษที่เราอยากมานำเสนอเนี่ยเป็นปลากระพง กรรมวิธีที่เรานำมารังสรรค์เป็นการ wet age นะครับ เราจะพาไปดูตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงการที่ทำให้เราสามารถนำปลากระพงเนี่ยไปทานเป็นซาชิมิเกรดได้ จะเป็นยังไงตามผมมาได้เลยครับ
ปลาที่ดีมันย่อมต้องอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม ปกติการ aging เนี่ยมันจะมีทั้ง dry age ทั้ง wet age dry age เนี่ยต้องมีตู้เฉพาะนะครับแล้วก็มีระบบฆ่าเชื้อด้วยแสง UV แต่ wet age เนี่ยมันมีเรื่องของน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องแบคทีเรียเจริญเติบโตได้ง่าย แต่ในเมื่อปลาตัวนี้มันสะอาดตั้งแต่บ่อที่เลี้ยง สะอาดตั้งแต่กระบวนการจัดการ แล้วก็สะอาดในเรื่องของกระบวนการขนส่งหรือเก็บรักษา เท่ากับว่าปลาตัวนี้มันเป็นปลาที่สะอาดมากๆ จนสามารถนำมา wet age ได้ wet age เนี่ยมันจะแตกต่างจาก dry age คือความชุ่มชื้นของกล้ามเนื้อมันยังอยู่ dry age เนี่ยมันจะสูญเสียความชื้นออกไป wet age มันจะเก็บความฉ่ำของเนื้อรสชาติของเนื้อได้ชุ่มฉ่ำปลาจะมีทั้ง texture และรสชาติความอูมามิเต็มที่
เราจะพามาดูเบื้องหลังปลากระพงที่เราเลี้ยงทำไมคุณภาพไม่มีกลิ่นดิน เนื้อสดหวาน เนื้ออร่อยมาก โดยปลากระพงเนี้ยเราเลี้ยงจากฟาร์มบุญสว่างนะครับ
ปลากระพงขาวเราตั้งใจมากๆกับการที่จะทำปลาให้ทั้งสดทั้งอร่อยสะอาดกว่าเราจะมาแมทกันได้เนี่ยหากันนานมากเลยครับพี่เกษม
แต่อันนึงที่ลูกค้าสงสัยมากทำไมปลาไม่มีกลิ่นดินเลย
เวลาที่เราเลี้ยงปลา1บ่อและจับปลาออกหมดแล้วเราพลิกหน้าดินที่อยู่ก้นบ่อพวกสปอร์ของแบคทีเรียสปอร์ของปรสิตแล้วก็พวกแก๊สไข่เน่าแก๊สแอมโมเนียแก๊สไนไตรแล้วก็สารอินทรีย์ต่างๆที่เหลือจากการเลี้ยงเนี่ยมันจะลงไปอยู่ก้นบ่อเราก็ใช้วิธีการพรวนดินไม่ต่างกับไถนาไอ้ตรงเนี้ยเราก็จะมีช่วงเวลาอยู่ประมาณสัก20วันวิธีที่เราใช้เนี่ยเราเรียกว่าใช้เรือลากโซ่แล้วก็ใส่จุลินทรีย์ลงไปใส่ตัวสารเสริมที่ทำให้จุลินทรีย์ทำงานได้เร็วขึ้นแรงขึ้นแล้วเราก็จะวิ่งเอาเรือลากโซ่วิ่งอยู่ก้นบ่อเนี่ยวิธีที่ได้ตรงนี้ก็คือกำจัดพวกสารอินทรีย์ต่างๆที่จะมาเป็นอาหารแพลงก์ตอนให้หายไปหมดแล้วก็กำจัดพวกแก๊สต่างๆที่จะทำให้ปลาเนี่ยอยู่แบบไม่สบายตัวให้มันหลุดไป
ครับ นี่นะครับ จริงๆเทคนิคแบบนี้ก็สามารถแบ่งปันให้กับผู้ประกอบการท่านอื่นๆที่สามารถทำเทคนิคไปได้
ได้ครับ
ตอนนี้มาอันนึงคือคำว่าคุณภาพพี่เคตรวจวัดน้ำตรวจวัดเชื้อตรวจยังไงให้ปลาได้คุณภาพ
ก็คืออย่างแรกเราใช้เซ็นทรัลแลบเราได้มาตรฐานเรื่องของยาปฏิชีวนะจาก Qfresh จากไทยยูเนียนมาอย่างแรกคือยาปฏิชีวนะเขาให้มา16ตัว
ครับ ครับ
เขามีค่าขั้นต่ำ
ครับ
แต่ทีนี้ในเมื่อเราจะทำเป็นพรีเมียมของพรีเมียมจริงๆเนี่ยเราต้องใช้คำว่าไม่เจอเลย
โอเคตอนนี้เมื่อถึงเวลาจะจับปลาเนี่ยทำอย่างไรให้ปลาเนี่ยยังนุ่มนวลหอมละมุนเนื้อยังเด้งๆนุ่มๆไม่มีกลิ่น
อย่างแรกคือเราต้อง ทำไงก็ได้ ต้องคิดว่าทำแล้วปลาต้องไม่เครียดคุณภาพของน้ำอันนี้เป็นหัวใจ ช่วงที่จับขึ้นมาหรือตกขึ้นมาเนี่ยปลายังเครียดอยู่
ครับ
วิธีง่ายๆ คือเราเอามาพักตรงจุดที่เราจะอิคิจิเมะตรงนี้เอามาพักก่อน 1 คืน แล้วเราก็ดูพวกแร่ธาตุดูอะไรให้พร้อมไม่ให้ปลาเขาเครียดนะครับ
ครับ หลังจากปลาไปถึงเชฟออฟแล้วนะครับเชฟออฟมีเทคนิคยังไงที่ทำให้ปลาเนี่ยมีคุณภาพมีรสชาติที่ดี
อย่างแรกที่เราต้องจัดการก็คือความเครียด ฉะนั้นเราจะทำให้ปลาเนี่ยมีความเครียดน้อยที่สุด มีความผ่อนคลายที่สุด ทั้งสภาพแวดล้อม รวมถึงจังหวะที่เราจะจัดการให้เขาน็อกเขาให้เขาไปเนี่ย ทุกอย่างต้องจัดการอย่างรวดเร็ว ถูกต้องเฉียบคม แล้วก็ให้เกิดความสะอาด แล้วก็ควบคุมความเย็น
เพราะฉะนั้นเนื้อปลาที่ได้จากฟาร์มที่ดีการเลี้ยงที่ดีการขนส่งที่ดีสุดท้ายคุณภาพของเนื้อปลาสารอาหารจากเนื้อปลาโปรตีนต่างๆมันสมบูรณ์เวลากินเข้าไปเนี่ยมันก็ยิ่ง
ใช่ครับ
double ของโอ้โหคุณภาพของสารอาหารของวิตามินอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้น
ก็คนญี่ปุ่นน่ะก็จะมีความเชื่อว่าการฆ่าปลาให้ตายทันทีเป็นการให้เกียรติปลา
ครับ
ปลาที่ไม่ดิ้น ปลาที่ไม่ตื่นตกใจ ก็เท่ากับพลังงานสะสมในร่างกายเขายังมีอยู่อย่างเต็มที่ มันก็จะสามารถส่งต่อความอร่อยมาถึงผู้บริโภคได้เต็มที่เช่นกันครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอุปกรณ์ในการจัดการปลานะครับ ที่เห็นก็จะมีทั้งมีดทั้งตัวเคียวกับลวดเป็นอุปกรณ์ในการทำอิเคจิเมะและชินเกจิเมะเทคนิคเหล่านี้มันจะส่งผลต่อคุณภาพปลาโดยตรง การน็อกปลาเนี่ยเราจะเรียกว่าอิเคจิเมะถ้าสังเกตดูนะครับเราจะมีการเอาปลาเนี่ยพักเอาไว้ในน้ำไว้สักพักแล้ว ซึ่งเป็นที่พักในร่ม หลังจากนั้นเราก็จะนำปลามาน็อกให้เขาสงบได้เร็วที่สุด เราจะไม่ให้การเกร็งตัวของกล้ามเนื้อมันรุนแรงเพราะมันจะส่งผลต่อคุณภาพเนื้อปลาจะมีการบั้งแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ลวดแทงเข้าไป ซึ่งการแทงลวดตรงนี้เราจะเรียกว่าการชินเกจิเมะเหตุผลที่ต้องนำเลือดออกจากตัวปลานะครับจะทำให้กลิ่นของเนื้อปลาลดความคาวลงได้ หลังจากที่เราเอาเลือดออกแล้ว เราจะนำปลาใส่ไปในน้ำแข็งนะครับโอโซน slurry ice ที่ฟาร์มแห่งนี้เนี่ยจะมีความพิเศษก็คือเราจะใช้เครื่องผลิตโอโซน slurry ice
โอโซนเหมือนอากาศบริสุทธิ์
ครับ ใช่ครับ น้ำแข็งของเราเนี่ยเป็นน้ำแข็งละเอียดก็จะไม่ไปกดทับตัวปลา แล้วก็มันจะแทรกซึมไปได้ทุกส่วนของปลา นอกจากนั้นตัวโอโซนจะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ภายนอกของปลาทำให้เชื้อแบคทีเรียต่างๆ ก็เจริญเติบโตได้ช้าขึ้น
นี่แหละครับคือปลาคุณภาพของคนไทยมันต้องเกิดจากความรักนะ
ความรัก
ความรักความให้เวลาความทุ่มเทความลองผิดลองถูกมาเนี่ยขณะเดียวกันก็มีเขาเรียกว่าองค์ความรู้จากผู้เลี้ยงมาถึงเชฟออฟนะครับทำให้ปลามีคุณภาพที่ดี
การรับวัตถุดิบเอาลงนะคะ ก็มีการตรวจเช็คฟาร์มอะค่ะว่าฟาร์มที่เลี้ยงเนี่ยมันตรงกับApproved Supplier List ของเราไหมที่มีการขึ้นทะเบียนฟาร์มก่อน ถ้าเกิดว่าเอกสารอะตรงกันนะคะ แล้วก็จะมี QA อะค่ะ เข้าไปสุ่ม การสุ่มเราก็จะมีการสุ่มเช็คที่ท้ายตู้กลางตู้แล้วก็หัวตู้นะคะ ก็จะเป็นการตรวจเช็คอุณหภูมิ ก็คืออุณหภูมิต้องอยู่ตามสเปค โดยอุณหภูมิอะค่ะอยู่ที่ 0-2 องศาค่ะ หลังจากที่เราสุ่มตัวอย่างจากรถรับวัตถุดิบมานะคะ เราก็จะตัดเฉพาะส่วนท้องมานะคะ แล้วก็แยกมาเป็นหัวกลางท้ายนะคะ แล้วเราก็จะต้มชิมนะคะ อันนี้เราก็จะเวฟประมาณ 1.5 ถึง 2 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดฝาเพื่อที่จะดมกลิ่นก่อนนะคะ รสชาติมันจะมีกลิ่นคาวปลาเล็กๆอะค่ะ แต่ว่าไม่มีกลิ่นดิน ไม่มีกลิ่นน้ำมันที่มันเป็นกลิ่นผิดปกติแบบอื่นนะคะ
รับปลาของซาซิมินะคะ เราจะทำการน็อกในถังน้ำแข็งนะคะ ที่อุณหภูมิน้อยกว่า 0 องศานะคะ เราก็จะทำการตัดถุงแล้วก็เตรียมขึ้นขอดเกล็ดค่ะ หลังจากที่เราทำการขอดเกล็ดด้วยมือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการกรีดท้องฟักไส้ค่ะ แล้วก็สเปรย์ล้างท้องแล้วก็เศษเกล็ดที่หลงเหลืออยู่ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการใส่ถุงซีลลงน็อกน้ำแข็งนะคะ เพื่อควบคุมอุณหภูมิปลาให้น้อยกว่า 10 องศาค่ะ เพื่อให้สภาพ texture และรสชาติปลานะคะ ยังคงความหวานอยู่ค่ะ ปลาชุดนี้นะคะ จะส่งไปที่โซน high care ค่ะ เพราะว่าปลาซาซิมิค่ะไม่สามารถแล่ในโซน low risk ได้ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นปลากินดิบ จะต้องมีการ treat ในเรื่องของความสะอาดมากกว่าสินค้าปกติทั่วไปที่กินสุกค่ะ ที่โซน high care นะคะ เราก็จะทำการแล่นะคะ ตัดแต่งนะคะในส่วนของท้อง 80-90% แล้วก็ตัดแต่งในส่วนของ defect ที่เป็นท้องเหลืองค่ะ จากนั้นจะทำการดึงก้าง ตรวจสอบก้างค่ะ ซับให้แห้ง ใส่แผ่นซับ แล้วก็ส่งเข้าเครื่อง vacuum แล้วก็ไป freezer ต่อ
สินค้าเราเนี่ยส่งขายเป็นแบบซาซิมิ ต้องเอามา sensory เทียบเท่ากับสิ่งที่ลูกค้าเอาไปรับประทานจริง คือเราก็จะดูเรื่องของสีกลิ่นรสแล้วก็appearance ภายนอกโอเคไหม ก็คือจะชิมเป็นแบบดิบๆเลยนะคะ texture ก็จะนุ่มไม่มีกลิ่นคาวปลา เนื้อจะออกหวาน หลังจากที่เป็น FG แล้วเราจะส่งห้องวิเคราะห์
ห้องนี้นะคะเป็นจุดรับตัวอย่างนะคะ QC อ่ะเขาจะสุ่มตัวอย่างจากรายผลิตมา เขาก็จะคีย์ใบส่งตัวอย่างก่อน ในใบส่งตัวอย่างเนี่ยมันก็จะระบุ item การวิเคราะห์ของเชื้อต่างๆ แล้วก็จะนำตัวอย่างติดล็อกโค้ดเสร็จส่งให้ห้องตัดตัวอย่างทำการแบ่งตัวอย่างให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็แบ่งใส่ถุงส่งให้นักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์ก็จะทำการตีปั่นตัวอย่าง ให้ตัวอย่างเป็นเนื้อเดียวกันก่อนจะทำการวิเคราะห์ค่ะ step แรกเนาะเขาจะดูดจากถุงตัวอย่างลงในแผ่น petri film นะคะ ตัวแผ่นฟิล์มนะคะจะเป็นลักษณะของเชื้อให้เราเห็นนะคะ หลังจากทำการบ่มวิเคราะห์ครบระยะเวลาแล้ว นักวิเคราะห์ก็จะเอาตัวอย่างออกมาอ่านผลนะคะ ก็จะมีทั้งแบบหลอดแล้วก็เป็นแบบดูลักษณะโคโลนีบนเพจนะคะ
ผมได้ลองเอาปลาตัวนี้ให้กับลูกค้าที่ร้านนะครับ ที่เป็นขาโอมากาเสะนักล่าดาวต่างๆ ชิม เขาไม่เชื่อว่าเป็นปลากระพงขาวไทย ทุกคนชิมแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยกระพงขาวมันไปได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอ เพราะทุกคนจะติด mindset เดิมๆว่าปลากระพงขาวเหม็นดินปลากระพงขาวคาวเป็นความเชื่อเดิมๆที่คนไทยเราเชื่อว่าปลาไทยๆอ่ะไปไกลกว่านี้ไม่ได้ แต่จริงเราสามารถทำได้ถ้าเราทำด้วยกัน